Garden today.
Alright.
And I tell them, get out, soy dog.
Yeah. Get out, <laughs> sorry.
And he did.
Alright, I do the video นะดาดา
Listen to me, but I don't have enough of this one.
Mm. Yeah. Yeah. So we have
I tell him to fix the wall, yeah?
Yeah. So when that one ready, we will cut the flower. I don't know what they call in English.
Uh, hello, snake.
Uh.
Any snakes here? Hello, snake.
Mama, come on, let's go inside.
Why?
Oh, no, take care of Harry. Harry in the house alone. ข้างหลังบ้านเนี่ยมีกล้วยพอดี คุณสามีเขาอยากดูกล้วยเนาะว่ากล้วยเนี่ยมันขยายพันธุ์ยังไง คุณแม่ก็บอกว่ากล้วยเนี่ยมันแตกหน่อเนาะแล้วเวลามันออกไอ้อะไรออกเครืออย่างเงี้ย เราก็ต้องตัดไอ้ตัวหน่อกล้วยเนี่ยไปทานไปขายหรือว่าไปทำกับข้าวอะไรอย่างงี้ใช่ไหมคะ แล้วก็แต่มันก็ขึ้นอยู่กับชนิดของกล้วยด้วยหรือเปล่านี่คุณแม่ไม่แน่ใจเนาะแล้วก็รอให้ไอ้ตัวกล้วยมันโตก่อน ถึงอ้วนอ่าเขาเรียกไง ready to cut อ่ะ ให้มันแก่ก่อนเนาะเราถึงจะเราถึงจะตัดไอเราถึงจะค่อยตัดตัดกล้วยอ่ะเนาะเออเขาเรียกอะไรเครือหรือเปล่า โอ้ทำไมแบบกล้องหน้าตรงเลยสกปรกต้องเช็ดเออเมื่อกี้กล้องหน้าแบบ โอ้สามีโชว์อะไร What's that?
Clean up the plastic.
โอ้
You, you can't make the plastic tree.
you ก็เป็น cleaner ป่ะ In England I'm I'm cleaner already, so in in here you can be cleaner.
Can't make the plastic tree.
โอ้จ้าเออ ก็เลยบอกเขาว่า ไอต้องรอให้มันแก่ก่อนเนาะกล้วยนะคะ แล้วถึงจะตัดเนาะอันนี้คุณหน้าคุณแม่แบบโทรมมากก็ยังมากล้ามาออกกล้องเนาะคุณแม่ก็ยังนะไม่ได้อาบน้ำแต่งตัวเนาะทุกคน เดี๋ยววันนี้จะไปจับปลานะทุกคนค่ะจะพาทุกคนเนี่ยไปจับปลาที่สวนนะคะเอ่อเอ่อสูบสระจับปลาเนาะทุกคนถ้าคุณแม่มีเวลาเดี๋ยวจะถ่ายรูปเอ่อลงคลิปให้ทุกคนดูเนาะแต่ตอนนี้ก็คือจะพูดถึงกล้วยเนาะพอดีสามีเนี่ยเขาไม่รู้ว่า กล้วยเนี่ยมันขยายพันธุ์ยังไง คุณแม่ก็บอกว่ามันแตกหน่อเนาะภาษาอังกฤษเขาเรียกอะไรอะ sprout เปล่า bud คุณแม่ก็ไม่รู้ คุณแม่ก็ Google Translate อะทุกคน <laughs> ก็พยายามแบบอธิบายบอกเขาว่า กล้วยหนึ่งต้นเนี่ยมันก็ให้ผลผลิตเนี่ยได้แค่หนึ่งครั้ง ใช่ไหมคะ ถ้าคุณแม่เข้าใจถูกนะ คือกล้วยหนึ่งต้นเนี่ยมันก็ให้ผลผลิตแค่หนึ่งครั้งใช่ไหมคะ เวลาที่มันออกเครือแล้วเนี่ย เราก็ตัดหน่อเนี่ยมันไปขายแล้วก็รอให้ลูกกล้วยเนี่ยมันมันโตมันมันแก่จัดแล้วถึงจะตัดเครือของเขาแล้วก็ไปบ่มไปอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ตัวต้นกล้วยเองเนี่ยเราก็ต้องก็ต้องตัดเขาทิ้งถูกไหมคะทุกคนก็ต้องตัดเขาทิ้งเนาะเออเพราะว่าเพราะว่า เดี๋ยวเขาก็จะมีไอตัวหน่ออันเล็กๆอย่างเงี้ยมันก็จะค่อยๆโตแล้วก็ให้ผลผลิตต่อไปเนาะ อันนี้เป็นกล้วยที่ตอนที่คุณแม่ปลูกบ้านนะคะ แล้วก็ตอนแต่งงานเนาะ เออเขาจะมีแบบแผ่กล้วย มีกล้วยมีอ้อยอะไรเงี้ย ก็เลยเอามาปลูก ตอนนี้อ้อยไม่รู้คุณคุณยายตัดตัดทิ้งหมดแล้วมั้ง เมื่อก่อนมันจะมีอ้อยด้วย ยายก็จะปลูกอ้อยตรงนี้อ้อยจากไอตอนที่ทำพิธีงานแต่งนะคะทุกคนเนาะ แล้วก็เนี่ยค่ะมีกล้วยเนาะหลังบ้าน มีน้อยหนาสองต้น น้อยหนานี่คิดว่าคุณยายแกคงไม่ได้ปลูกหรอก คงแบบ คงแบบมันคงขึ้นเองแบบกินแล้วก็ทานแล้วก็ทิ้งเมล็ดอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็เลยสามีเขาก็ถามว่าไอ้น้อยหนาเนี่ยภาษาอังกฤษมันเรียกว่าอะไรนะคะ อันนี้ this is we call เอ่ออะไรอะ custard custard apple นะคะ อันนี้ Google Translate นะทุกคน <laughs> ไม่รู้ว่าจริงๆเนี่ยเขาเรียก custard apple หรือเปล่า เออ แต่คิดว่าน่าจะใช่ เพราะว่าพอ search เข้าไปเนี่ยมันก็จะมีโชว์รูปมาเนาะ ให้เป็นแบบลูกแบบน้อยหนาให้เราเห็นแบบเนี้ยค่ะทุกคน เออ อันนี้อาจไปเนี่ย โอ้อาจ อันนี้คือหลังบ้านเรานะคะทุกคนค่ะ มันก็จะรกๆหน่อยเพราะว่าตากับยายอยู่สองคนเนาะ เออ โชว์ความรก <laughs> โชว์ความรกของบ้านนะคะ ก็เนาะ แกก็จะยุ่งอยู่แต่กับสวนของแกนะคะ เนาะ ยายคุณตาก็ทำไม่ค่อยได้แล้วเพราะว่าแกก็แก่แล้ว แล้วก็อันนี้อะไรนะคะ อันนี้เอ่อภาษาไทยเขาเรียกอะไรอะแต่ว่าอังกฤษไออืมมัลเบอรี่นะคะทุกคน อันนี้มัลเบอรี่เนาะเขาเรียกมัลเบอรี่นะคะ ภาษาอังกฤษลูกหม่อนไหมคะทุกคน เนี่ยดู ลูกเขาก็ไม่ค่อยดกเท่าไหร่แต่ว่า อันนี้ยายก็เก็บไปขายบ้างค่ะ เก็บทานเองแล้วก็มีเก็บไปขายบ้าง อันนี้ค่ะ ก็พาทุกคนมาชมหลังบ้านนะคะ หลังบ้านรกๆ เมื่อวานก็ทานข้าวเอ่อปิ้งย่างกันตรงนั้นนะคะ ไม่ได้ปิ้งย่างแบบบาร์บีคิวอะไรแบบทำแบบ ไม่ได้ว่าเขาเนี่ยไม่ได้มีปาร์ตี้นะทุกคนแบบทานข้าวเย็นกันเฉยๆอะไรเงี้ยค่ะเออก็ยังไม่ได้ลงคลิปนะคะ คิดว่าน่าจะลงคลิปนี้ก่อน เพราะว่าคลิปนี้คุณแม่ก็ถ่ายถ่ายแล้วก็เดี๋ยวก็จะอัปโหลดเลยคงไม่ได้ตัดอะไรนะคะ ก็คลิปคุณแม่ในช่วงนี้นะคะ Lifestyle Thailand เนี่ยก็จะมีความเป็นธรรมชาติเนาะเพราะว่าไม่ได้มีเวลามานั่งตัดคลิปหรืออะไรอย่างนี้นะคะ ก็ถ้าเกิดว่าเนาะก็ฝากนะคะ ถ้าเกิดใครได้ผ่านเข้ามาชมคลิปของคุณแม่ใหม่ในอังกฤษเนาะก็เนาะถ้าถูกใจนะคะก็ support เนาะคุณแม่โดยการกดไลค์นะคะ กดไลค์กดติดตามเนาะเพื่อเป็นกำลังใจให้คุณแม่ใหม่ในอังกฤษเนี่ยได้ทำคลิปมาแบบว่าให้ท่านผู้ชมดูต่อๆไปนะคะค่ะ ก็ยังไงเดี๋ยวสำหรับคลิปนี้คุณแม่ขอตัวลาไปก่อนเนาะไปไปอาบน้ำแต่งตัวแล้วก็ทานข้าวเช้าเตรียมตัวพาทุกคนไปจับปลานะคะ ทุกคนค่ะ ไปจับปลากันเนาะจับปลาที่สวนคุณแม่ใหม่ในอังกฤษนะคะ โอเคค่ะสำหรับวันนี้คลิปนี้ bye bye นะคะทุกคน bye bye ค่ะ